บัดนี้วันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ เก้า ที่ข้าพเจ้าวชิรินทร์ รัตนพรลาภ ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ สาธุ หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. สอง บทบูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. สาม บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. สี่ บทสวดนมัสการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ แปด ธรรมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตโพวิญญูหีติ เก้า สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ สิบ รัตนสูตร ยานิถาภูตานิสามาคตานิภุมานิวายานิวะอันตริเค สเพวะภูตาสุมานาภวันตุอโทปิสักกจสุนันตุภาสิตัง ตาสมาหิภูตานิสาเมทัสเพ เมตังกโรธมานุสิยาปชายะ วิทิวาจารโตจะหารันติเยภลิง ตัสมาหิเนรคถะอปมตา ยังกินจิวิตังอิทาวาหุรังวา สักเคสุวายังรัตนังปณีตัง นะโมสมังอติตถาคเตนะ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ขยังวิราคังอมตังปณีตัง ยะทัชชะคาสักขยมุนีสมาหิโต นะเตนะธัมเมนะสมันทิกินจิ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยัมพุทธเสโทปะ ริวันนยีสุจิง สมาธิมานันตริการจะมาหุสมาธินาเตนะสโมนวิชติ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจจะ เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปัทสสา จัตตาริเอตานิยุคานิโหนทิ เตทักขิเนยยาสุขัสตัสสะสาวกา เอเตสุทินานิมหพลานิ อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยสุปยุตตามานาสาทันเหนะกิกามิโนโคตามสาสนามหิ เตปฏิปตาอมตังวิไคหะ สัทธามุทานิพุติง พุชนะพุชมานา อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยะทินทคีโลปัทวิงสิโตสิยา จตุพีวาเตภิอสัมปกัมปิโย ตทูปมังสัปปุเร สัปปุริสังวทามิ โยอริยสัจจานิอเวจปัสสติ อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ เยอริยสัจจานิวิภาวยันติ คัมภีรปัญเยนะสุเทสิตานิ กินจาปิเตโหนตุภุสาปมตา นะเตภวังอาธามทะมาทิยันติ อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ สหวสัทธสนะสัมปทายะตสัตตยสุธรรมาชหิตาภวันติ สกายะทิฏฐิวิจิกิจฉิตัญจะ ศีลภตังวาปิยะถทิกินจิ จตุหาปาเยหิจาวิปมุตโต จะจาพิธานานิอัปภโพกาตุง อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ กินจาปิโสกัมมังกะโรติปาปะคัง กายเยนะวาจายุทะเจตสาวาอาภัพโพโสตัสสะปฏิชาทายะอาภาพตาติถาปาทัสสาวุตา อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ วนัมปะคุมเพยถาพุสิตะเค คิมหานามาเสปะธัมมัสมิงคิมเหตถุปมังธัมมวรังอเทสยินิพพานคามิงปรมังหิตายะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุวโรวรัญยูวรโทวราหโรอนุตตโรธัมมวรังอเทสยิอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ ขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตตจิตายาติเกภวิสมิงเตขีนพีชาอวิรุณหิชันทานิพันติทีรายทายัมปทีโปอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ ยานิถภูตานิสมาคตานิภุมานิวายานิวะอันตริเคตถาคตังเทวามานุสภูชิตังพุทธังนามาสามาสุวัติโหนตุ ยานิถภูตานิสมาคตานิ ภุมานิวายานิวะอันตริเคตถาคตังเทวมนุสภูชิตังธัมมังนามาสามาสุวัติโหตุยานิถภูตานิสมาคตานิภุมานิวายานิวะอันตริเคตถาคตังเทวมนุสภูชิตังสังฆังนามาสามาสุวัติโหตุ อาตานาติยะปริตบทย่อ สัพพโรคาวินิมุตโตสัพพสันตาปวัชชิโตสัพพเวรมัจจิกันโตนิพุโตจตุวังภวะสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลัง สิบสอง อาทิตตปริยายสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาขยายังวิหารติขยาสีเสสัตถิงภิกขุสหเสนะตรัตระโคภควาภิกขุอามันเตสิสัพพังภิกขเวอธิตังกินจะภิกขเวสัพพังอธิตังจักขุภิกขเวอธิตังรูปาอธิตาจักขุวิญญาณังอธิตังจักขุสัพพโสอธิโตยัมปิทังจักขุสัมปสปปัจจยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะขินาโทสขินาโมหขินาอธิตังชาติยาชรามรณีนะโสเกหิปาริเทเวหิทุเคหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอธิตันติวัฏามิโสตังอธิตังสัทธาอธิตาโสตวิญญาณังอธิตังโสตสัพพโสอธิโตยัมปิทังโสตสัมปสปปัจจยาอุปาชติเวทยิตัง สุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตามปิอธิตังเกนะทิตังอธิตังราคะกินาโทสกินาโมหกินา อธิตังชาติยาชรามรณีนะโสเกหิปริเทเวหิทุเคหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอาทิตันติวาทามิคานังอธิตังคันธาทิตังคานาวิญญาณังอธิตังคานาสัพพโสอธิโตยัมปิทังคานาสัพพสะปัจจยาอุปัชติเวทยิตัง สุขังวาทุขังวาทุกขมสุขังวา ตามปีอธิตังเกนะทิตังอธิตังราคะขินาโทสขินาโทหขินาอธิตังชาติยาชรามารณีนะโสเกหิปริเทเวหิทุเคหิโหมนาเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวทามิ ชีวหาอธิตารสาอธิตาชีวหาวิญญาณังอธิตังชีวหาสัพพโสอธิโตยามปิทางชีวหาสัมปัสสะปัจจยาอุปัจจติเวทายิตังสุขังวาทุขังวาทุกขมสุขังวาตามปีอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะขินาโทสขินาโมหขินาอธิตังชาติยาชรามารเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเคหิโทมานะเสหิอุปยาเสหิอาทิตันติวทามิ กายโยอธิโตโพธพาทิตากายวิญญาณังอธิตังกายสัพพโสอธิโตยามปิทังกายาสัมปสะปัจจยาอุปัชติเวทยิตัง สุขังวาทุขังวาทุกขมสุขังวาตามปีอธิตังเกนะทิตังอธิตังราคะขินาโทสขินาโมหขินาอธิตังชาติยาชรามารณีนะ โสเกหิปริเทเวหิทุเคหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอาทิตันติวทามิมโนอธิโตธัมมาอธิตามโนวิญญาณังอธิตังมโนสัพพโสอธิโตยัมปิทังมโนสัมปัสสะปัจจยาอุปัชติเวทยิตัง สุขังวาทุขังวาอทุกขมาสุขังวาตามปิอธิตังเกนะทิตังอธิตังราคะขินาโทสขินาโมหขินา อธิตังชาติยาชรามารณีนะโสเกหิปริเทเวหิทุเคหิโทมานัสเสหิอุปยาเสหิอาทิตันติวทามิ เอวังปะสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโกจักขุสมิงปีนิพินทติรูเปสุปินิพินทติจักขุวิญญาเนปีนิพินทติ จักขุสัมปเสปีนิพินทติยัมปิทางจักขุสัมปสะปัจจยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุกขมาสุขังวา ตัสมิงปีนิพินทติ โสตัสมิงปีนิพินทติสัทเทสุปีนิพินทติโสตวิญญาเนปีนิพินทติโสตสัมปัสเสปีนิพินทติยัมปิทังโสตสัมปสะปัจจยาอุปัชติเวทยิทังสุขังวาทุขังวาทุกขมาสุขังวาตัสมิงปีนิพินทติ คานัสมิงปีนิพินทติคันเทสุปีนิพินทติคานาวิญญาเนปีนิพินทติคานาสัมปัสเสปีนิพินทติ ยามปีทางคานาสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชาติเวทยิตังสุขังวาทุขังมาทุกขมาสุขังวา ตัสมิงปีนิพินทติ ชิวหายาปินิพินทติราเสสุปินิพินทติชิวหาวิญญาเนปินิพินทติชิวหาสัมปัสเสปินิพินทติ ยัมปิทังชิวหาสัมปัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพินทติ กายสมิงปินิพินทติโพธเพสุปินิพินทติกายวิญญาเนปินิพินทติกายสัมปัสเสปินิพินทติยาปิทังกายสัมปัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพินทติ มนัสมิงปีนิพินทติธัมเมสุปีนิพินทติมโนวิญญาเนปินิพินทติมโนสัมปัสเสปินิพินทติ ยัมปิทังมโนสัมปัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปีนิพินทติ นิพพินทังวิราชติวีราคาวิมุจติวิมุตตสมิงวิมุตตมีติญาณังโหติขีนาชาติ วุสิตังพรหมจริยังกตังกรณียังนะปรังอัฏฐ ทายาติปชานาติติอิทมะโวจะภควาอัตมานะเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุง อิมัสมินจปานาเวยากาลนัสมิงปัญญมาเต ตาสะภิกขุสหัสมาอนุปาทายะอาสเวหิจะจิตานิวิมุจจิงสูติ สิบสาม อนัตตลคณสุตัง เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาภาราณสิยังวิหรติอิสิปตาเนปิคทาเยตระตะโคภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามานมาเตสิ รูปังภิกขเวอนัตตารูปัญจหิทังภิกขเวอตาอาภาวิสายานิทังรูปังอาภาทยะสังวเตยะ ลเพถะจรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอโหสีติ ยสมาจะโคภิกขเวรูปังอนัตตาตัสมารูปังอภาทยะสังวัตติ นาจารปฏิรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอโหสีติ เวทนาอนัตตาเวทนาจะหิทังภิกขเวอตาอาภาวิสานายิทังเวทนาอาภาทยะสังวัตยะ ละเพถะจเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสีติ ยัสมาจะโคภิกขเวเวทนาอนัตตาตัสมาเวทนาอาภาทยะสังวัตติ นาจารปฏิเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสีติ สัญญาอนัตตาสัญญาจะหิทังภิกขเวอตาอาภาวิสานายิทังสัญญาอาภาทยะสังวัตยะลัพเพถะสัญญายะ เอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสีติ ยัสมาจะโคภิกขเวสัญญาอนัตตาตัสมาสัญญาอาพาทยะสังวัตติ นาจารปฏิสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสีติ สังขาราอนัตตาสังขาราจะหิทังภิกขเวอตาอาภาวิ สังสุญายิทังสังขาราอาพาทยะสังวเตยุงลัมเพถะจักสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาอเหสุนติ ยัสมาจะโคภิกขเวสังขาราอนัตตาตัสมาสังขาราอาพาทยะสังวัตติ นาจารปฏิสังขาราสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาอเหสุนติ วิญญาณังอนัตตาวิญญาณัญจะหิทังภิกขเวอตาอาภาวิสะนยิทังวิญญาณังอาพาทยะสังวัตยะระเพถะจะวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาโหสิติ ยสมาจะโคภิกขเววิญญาณังอนัตตาตัสมาวิญญาณังอาพาทยะสังวัตตินาจารปฏิวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาโหสีติ ตังกิงมัญญะถภิกขเวรูปังนิจจังวาอนิจจังวาติอนิจจังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติ ทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามา มาธัมมังกัลลังนุตังสามานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอตาติโนเหตังพันเต ตังกิงมัญญะถภิกขเวเวทนานิจาวาอนิจจาวาติอนิจจาพันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปริณามธัมมังกาลังนุสามานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอตาติโนเหตังพันเต ตังกิงมัญญะถภิกขเวสัญญานิจาวาอนิจจาวาติอนิจจาพันเต ยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปริณามธัมมัง กัลลังนุตังสามานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอตาติโนเหตังพันเต ตังกิงมัญญะถภิกขเวสังขารานิจาวาอนิจจาวาวาติ อนิจจาพันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติ ทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสามานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอตาติโนเหตังพันเต ตังกิงมัญญะถ ภิกขเววิญญาณังนิจจังวาอนิจจังวาติอนิจจังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังวาติทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสามานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสมิเอโสเมอตาติโนเหตังภันเต ตัสสะมา ติหะภิกขเววิยังกินจิรูปังอตีตานาคตปัจจุปนัง อาชตังวาพหิทาวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปานีตังวา ยันทูเรสันติเกวาสพังรูปังเนตังมะมะเนโสหมัสมินาเมโสอตาติ เอวเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายถาพัง ยากาจิเวทนาอตีตานาคตปัจจุปันนาอาชตวาวาพหิทาวาโอราริกาวาสุขุมา วาหีนาวาปณิตาวายาทูเรสันติเกวาสภาเวทนาเนตังมะมะเนโสหมัสมินาเมโสอตาติเอวังเมยถาภูตังสัมมาปัญญายถาพัง ยากาจิสัญญาอตีตานาคตปัจจุปันนา อาชตวาวาพหิทาวาโอราริกาวาสุขุมา วาหีนาวาปณิตาวายาทูเรสันติเกวา สัพพาสัญญาเนตังมะมะเนโสหมัสมินะเมโสอตาติ เอวเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายถาพัง ยาเกจิสังขาราอตีตานาคตปัจจุปันนาอาชตวาวาพหิทาวาโอราริกาวาสุขุมาสุขุมาวาหีนาวาปณิตาวายา เยทูเรสันติเกวาสัพเพสังขาราเนตังมะมะเนโสหมัสมินาเมโสอตาติ เอวเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายถาพัง ยังกินจิวิญญาณังอตีตานาคตปัจจุปันนังอาชตังวาพหิทาวาโอราริกังวาสุขุมัง วาหีนังวาปณีตังวายันทูเลสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเนตังมะมะเนโสหมัสมินะเมโสอตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายถาพังเอวังปะสังภิกขเวสุตวะอริยสาวโกรูปัสมิงปีนิพินทติ เวทนายปีนิพินทติสัญญายปีนิพินทติสังขาราเรสุปีนิพินทติ วิญญาณสมิงปีนิพินทตินิพพันธังวิรัชติวิราคาวิมุจติ วิมุตตัสมิงวิมุตตมีติญาณังโหติขีนาชาติวุสิตังพรัมหมจริยังกตังกรณียังนาปรังอัฏฐตายาติปชานาตีติอิธรรมโวจะภควาอัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุง อิมัสมินจะนะปนเวยยากรณสมิงพัญญมาเนปัญจวัคคียานังภิกขุนังอนุปุ อนุปาทายะอาสเวหะจิต อาสเวหิจิตานิวิมุตจิงสูติ